สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทรงคุณวินยูวัฒน์ สถาบันพยาธิวิทยากรมการแพทย์ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การจัดการกับศพ ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 โดยเรามีความมุ่งหวังที่จะควบคุมไม่ให้สารคัดหลั่งจากศพแพร่กระจายออกสู่ภายนอก ดังนั้นเราจะนำอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับตัวศพออกทั้งหมด บริเวณที่มีแผลหรือรอยฉีกขาด เราจะทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและปิดด้วย ผ้าปิดแผลกันน้ำ จากนั้นเราจะนำศพเข้าไปเก็บในถุงเก็บศพ2ชั้น และเช็ดภายนอกด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค เมื่อศพอยู่ในถุงนี้แล้วก็จะไม่มีการที่จะแพร่กระจายเชื้อไปได้อีก ถุงนี้เราจะปิด และก็ติดป้ายว่าเป็นศพติดเชื้อ จากนั้นก็จะนำกลับมาที่ห้องเก็บศพ และเก็บไว้ในตู้เย็น 4 องศาเซลเซียส โดยเราจะไม่ ฉีดยารักษาศพ นะครับ ส่วนญาติไม่ต้องกังวลนะฮะเมื่อศพอยู่ในถุงทั้งสองชั้นนี้แล้ว จะไม่มีการแพร่กระจายเชื้อออกไปอีกถ้าไม่เปิดถุงนะครับฉะนั้นญาติสามารถนำเอาไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ตามปกติ และควรจะนำศพไปเผานะครับ การเผาศพ ฝุ่นควันต่างๆที่เกิดจากการเผา นั้นรับรองว่าปลอดภัยนะครับ ไม่มีเชื้อโควิดอีกแน่นอน ขอให้ประชาชนทุกท่าน มั่นใจแล้วก็สบายใจนะครับ ขอบคุณครับ